ทุกคน อาบน้ำแต่งตัว สวยๆ นี่ไม่ได้ทำอะไรนะ จะมาทำอะไรกิน ดู เมนูเด็ด เมนูบ้านเฮาเนาะพี่น้องขาดบ่ได้ มาค่ะ ได้เวลาบ่สับหัวมันละ รีบ จะได้กินกับอะไร ผักยังไม่ได้ไปเก็บเลยมีผักอะไรมั่งที่บ้าน มีอะไรก็กินไปก่อนนะทุกคนนะ เนื้อกรอบกรอบทุกคน ซื้อมา ลูกละห้าบาท ทุกวันนี้ต้องซื้อมะละกอกินแล้วนะทุกคน เพราะว่าแล้งด้วยแล้วก็ที่บ้านปลูกไม่ได้กินลูกเลย มันมันออกลูกไม่ทัน ไม่ใช่ว่าไม่ได้กิน ได้กินแต่ว่ามันออกลูกไม่ทันเนาะ เพราะว่ากินทุกวัน ดึกดื่นเที่ยงคืนก็ตำ วันนี้มีปูดองหน่อยหนึ่งว่าจะตำใส่ปูดอง เสียงมันกรอบมากเลยทุกคน เนื้อแบบว่าอันนี้น่าจะตำแบบบ้านๆเรา ไม่ได้มีเครื่องอะไรอืมกรอบมากเลยทุกคน แล้วกรอบใหม่ ที่ต้นกำลังกำลังจะได้กินลูกละ ลูกกำลังโต ให้มันโตก่อน ช่วงนี้ก็ซื้อกินไปก่อน ลูกหนึ่งได้ตั้งเยอะทุกคน มันไม่ถนัดเนาะ ต้องยืนแล้วมั้ง ยืนเอาค่ะ นี่ ทุกคนหมั่นลงคลิปทุกวันนะคะ วันละวันละเท่าไหร่ไม่ไม่ได้จำกัดเนาะ แล้วแต่เอาที่ทุกคนไหวอะค่ะทุกคน ลงคลิปไปเลยค่ะ หมั่นทำไป พี่มาร์คจะได้เปิดการมองเห็น ตอนนี้หงทัศน์ไม่ไม่ค่อยได้ลงคลิปยาว เพราะว่าลงคลิปสั้นก็เวลาน้อย อืม อร่อย อดชิมไม่ได้ทุกคน มันกรอบ เนื้อขาว เมื่อก่อนเป็นแม่ค้าตำส้มตำขายครกละสี่สิบ ต้มปลาร้าเองทำเองไปขายตามงานหมอลำ พอขายได้ทุกคน นี่ ลูกหนึ่งได้ตั้งเยอะทุกคนค่ะ อดไม่ได้ไป เดี๋ยวเวลาตำทุกคนค่ะ ไปดูกัน ไปดูวิธีตำไปค่ะ